ทำไม EA ถึงไม่รอดในตลาด Forex วันนี้ผมมีความจริงมาเล่าให้คุณผู้ชมฟังครับ เวลาคุณผู้ชมศึกษาเรื่อง Forex ใช่ไหมครับผมพอคุณผู้ชมไปอยู่ในกลุ่ม หรือว่าใน community นะครับ จะเริ่มมีคนมาบอกประมาณนี้ครับผู้ชม มาใช้ EA กับผมสิ ผมให้ใช้ฟรีโดยที่คุณผู้ชมก็ต้องต่อ IB เขา หรือไม่ก็มาอวดอ้างสรรพคุณครับผมว่าไม่เห็นจำเป็นต้องเทรดเลย ก็แค่เปิดบอทให้มัน run ก็ได้กำไรชิวๆนะครับ เดี๋ยวจะเล่าความจริงให้ฟังครับผู้ชมว่าทำไม EA ในตลาด Forex ส่วนใหญ่ถึงไม่รอดนะครับ ฝันร้ายของนักเทรดประเภท EA ครับผม คุณผู้ชมเคยคิดไหมครับผมว่า ถ้าเรามี EA ดีๆ แค่ตัวเดียวเนี่ย เราอาจจะไม่ต้องเฝ้าจออีกตลอดชีวิต ก็แค่ใส่ EA เข้าไปนะครับ แต่ว่าสถิติที่จะเอามาเล่าให้คุณผู้ชมฟังนะครับ ก็คือ EA ส่วนใหญ่เนี่ยตายในเวลาไม่ถึง 1 ปี วันนี้นะครับผมก็จะพาไปดูสถิติแล้วก็เหตุผลเชิงลึกครับผมว่าทำไม EA เนี่ยมันถึงใช้ไม่ได้ทำไมคนถึงเชื่อใน EA อย่างแรกครับคุณผู้ชม มีคนอยากรวยแต่ไม่อยากทำอะไร อยากได้ความสบายโดยที่ ฉันจะหาอะไรที่มันวิเศษวิโสเพื่อที่จะให้ฉันได้ passive income โดยที่ไม่ต้องทำอะไร ความคิดแบบนี้คือความคิดของคนจนเท่านั้นครับคุณผู้ชม คือมันไม่มีทางที่จะไม่ทำอะไรเลยแล้วได้กำไรนะครับ เมื่อมีคนโลภคนอยากสบายแบบนี้นะครับ EA หรือว่า Expert Advisor หรือว่าระบบเทรดอัตโนมัติเนี่ยนะครับ มันก็เลยขายฝันง่าย แค่กดติดตั้งแล้วปล่อยให้บอทมันทำงานไปนะครับ อย่างที่ 2 ที่เขาจะทำให้คุณผู้ชมดูก็คือ back test อันสวยงาม การทดสอบย้อนหลังที่ดูน่าประทับใจ และกราฟเป็นเส้นตรงแบบชันขึ้นกำไรสวยๆ คุณผู้ชมลองสังเกตดูนะครับว่าตอนที่เขามาขายคุณผู้ชมเนี่ย EA ณตอนนั้นครับผม มันจะวิ่งได้กำไรโคตรจะสวย ผมเรียกคนประเภทนี้ครับผมว่าเก่งหลังเกม สมมติว่าผมเนี่ยอยู่ปี 2025 ใช่ไหมครับ ผมอยากขายบอทให้คุณผู้ชมเนี่ย ผมก็แค่เอาบอทของผมเนี่ยไป backtest บนคริปโตเคอเรนซีเพราะ 2025 ผมรู้อยู่แล้วไงว่ามันขึ้นมา100,000 เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็แค่ไป backtest กลับมาแล้วช่วงที่มันเป็นเทรนด์ครับผู้ชม สถิติก็จะดีให้คุณผู้ชมเห็นอยู่แล้วเพราะว่าผมเห็นแล้วไงว่ากราฟมันขึ้น อย่างที่ 2 สมมติว่าผมไป backtest ทองคำใช่ไหมครับ ผมก็แค่ backtest ในช่วง1,800ถึง3,500ตอนเนี้ย3,600ตอนเนี้ย ผมก็ได้สถิติสวยๆมาอวดคุณผู้ชม ถ้าเกิดว่าผู้ชม รู้ไม่เท่าทันผม ผมก็จะหลอกคุณผู้ชมได้ นะครับ อันเนี้ยคือ backtest สวยงามประเภทเก่งหลังเกมนะครับ แล้วก็ อย่างที่ 3 ครับผู้ชม หลักฐานปลอม ตัวอย่าง MyFXBook หรือว่าโฆษณา EA เนี่ยโชว์กำไรที่พุ่งทะยานแบบน่าสงสัยคุณผู้ชมต้องระมัดระวังนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าเป็น EA บางประเภทที่รอดจริงเนี่ย ต่อให้มันรอดครับผู้ชมมันจะมีจุดอ่อนของมันอยู่ ซึ่งคุณผู้ชมก็ต้องตรวจสอบอีกหนึ่งทีนะครับผมมาอีกอย่างหนึ่งที่คุณผู้ชมสามารถเช็คได้ก็คืออายุของพอร์ต แล้วก็จำนวนเงินที่เขาใช้นะครับ สถิติความอยู่รอดของ EA นะครับผมตรงนี้เนี่ยไปดูมาจากresearch นะครับคุณผู้ชมของ MyFXBook เนาะที่คุณผู้ชมรู้จักนี่แหละแล้วก็ เว็บอื่นๆด้วยนะครับ ข้อมูลนะครับจากสถิติเนี่ยนะครับมีเพียง 1%ของ EA เท่านั้นครับคุณผู้ชมที่อยู่รอดได้เกิน 5 ปีคำตอบก็คือใช่ครับผมที่เขาเอามาขายยิง ad ขายคุณผู้ชม ให้ใช้ฟรีให้ทำอะไรก็ตามแต่แบบว่า อ่ะกำไรเวอร์ตัวอย่างเช่นนะครับ ล่าสุดผมเห็นในกลุ่มใช่ไหมครับ มีคนคนหนึ่งนะครับ เขามาโพสต์ว่า EA ของเขาเนี่ยเห็นตัวเลขคุณผู้ชมตกใจ กำไรครับผมบวก 10,000%นะครับ ภายในระยะเวลา 3-4 เดือนนี่แหละนะครับ แต่คนคนนั้นคุณผู้ชมหน้ายังปลอมเลยเรื่องอะไรมา Facebook จะไม่ปลอมนะครับ คือถ้าคุณผู้ชมทำได้แบบนี้ แสดงว่าไอ EA ตัวเนี้ยมันมีเงื่อนไขจำกัดอยู่ชม มันมีเงื่อนไขบางอย่างที่จำกัดอยู่ ก็คือสมมติว่าเขาเทรดบนทองคำใช่ไหม ถ้าทองคำมันเป็นฝั่งขึ้น ใช่ครับคุณผู้ชม ถ้าเกิดว่าเขาเล่น buy อย่างเดียว ให้บอทมัน buy อย่างเดียวแบบเนี้ย10,000%เป็นไปได้10เด้ง100เด้งอ่ะ อย่างที่ 2 คือมันจะไม่เป็นแบบนี้ตลอดไปนะครับ เพราะถ้าเกิดว่า EA ที่เขา อวดว่าดีนักดีหนา ผมไม่มานั่งขายในกลุ่ม Forex กระจอกกระจอกแล้วครับผมเอาเศษเงินแค่เท่าไหร่คุณผู้ชม เอาเศษเงินค่า IB ผมไปขายให้ธนาคาร 5 แห่ง หรือไม่ก็ไปขายให้ Pop Trader ก็ได้นะครับ ถ้ามันได้แบบนี้จริงๆนะครับ ผมจะไปขายให้ เงินกระจอกกระจอก 200-300 เหรียญทำไม ผมไปขายให้ธนาคารเนี่ย30 ล้าน 50 ล้านดีกว่าไหมครับ แสดงว่า EA ตรงเนี้ยนะครับ มันต้องมีข้อจำกัดอะไรบางอย่างที่คุณผู้ชมไม่รู้ แต่ว่าเขาเอามาเปิดโชว์คุณผู้ชมนะครับ ก็เลยทำให้ EA ส่วนใหญ่มันไม่รอดนั่นเองนะครับ มันมีจุดอ่อนของมันอยู่ทำไม EA ส่วนใหญ่ถึงไม่รอด อย่างแรกครับผม overfitting หรือว่า curve fitting นะครับ เขา backtest เพื่อให้มันดูดีแบบที่ผมบอกนั่นแหละนะครับ อย่างที่2ครับผม risk management ละหลวมนะครับ ก็คือใช้วิธีการที่เสี่ยงนะครับ ไม่ว่าจะเป็น martingale นะครับ grid นะครับ คือแบบทบไม้ไปเรื่อยๆ แบบนี้ หรือแม้กระทั่ง hedging นะครับ ส่วนใหญ่ก็ยังไม่รอดอยู่ดี คุณผู้ชมลองสังเกตดูนะครับ ถ้าเกิดว่ามีตัวไหนที่รอดเกิน 3 ปี อันนั้นคือมีโอกาสเป็นไปได้นะครับ ต้องขอดู MyFXBook ของ EA ตัวนั้นอีกหนึ่งทีนะครับ แล้วก็อย่างที่ 3 ครับผู้ชม ตลาดเปลี่ยนแปลงตลอดเวลานะครับ เทรนด์โครงสร้าง spread นะครับ ถ้าเกิดว่าตัว EA เก่าไม่สามารถปรับได้ มันก็จะพังนั่นเองนะครับ ต้นทุนจริงสูงกว่าทฤษฎีก็คือไอ้ที่เขา backtest ให้คุณผู้ชมไปอ่ะ พอเจอ slippage เจอค่าคอมมิชชั่น เจอ spread ทาง เจอข่าว หรือว่าเหตุสถานการณ์จริงที่มันเลวร้ายกว่า backtest มันเลยทำให้ EA ตัวนั้นอ่ะพังแล้วก็คิดไม่ทัน อย่าลืมครับผู้ชมว่า EA เนี่ยเราสั่งแบบไหนมันจะทำแบบนั้น EA จะไม่เหมือนมนุษย์ครับผู้ชมตอนเนี้ยนะครับ EA ที่เก่งๆหรือว่าสามารถคิดเองได้ ยังไม่มีในตลาดหรือว่าแบบยังไม่แพร่หลาย คนส่วนใหญ่ยังทำไม่ได้ ก็เลยทำให้มันคิดเองไม่ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราสั่งแบบไหนมันจะทำซื่อบื้อซื่อบื้อแบบนั้น ก็คือมันเป็น logic อะครับผู้ชม ถ้าเกิดว่าสั่งแบบไหน มันเป็นแบบนั้นแล้วสถานการณ์หน้างานเปลี่ยน มันเลยทำให้อาจเกิด slippage ออกออเดอร์ hedge หรือว่าแก้ไม้ไม่ทัน ก็จะทำให้พอร์ตนั้นเนี่ยพังไปเลย EA ที่อยู่รอดในตลาดได้จริงเนี่ยหน้าตามันจะเป็นยังไงคุณผู้ชม อย่างที่ผมบอกครับผมว่าถ้าของเขาดีอ่ะเขาเอาไปขาย 30 ล้าน 50 ล้าน ให้ธนาคารหรือว่า prop trade ที่เป็นเทรดเงินหลาย ๆ ล้านดีไหมอ่ะเอาไปขายให้กองทุนที่แบบมีเงินพันล้านดีไหมเราขายสัก 70-80 ล้านก็ได้ ถ้าเกิดว่ามันให้ผลตอบแทนดีระดับแบบว่า10,000%แสดงว่า EA ตัวนั้นน่ะใช้กับเงิน 10 ล้านไม่ได้แน่ๆนะครับแต่ถ้าเกิดว่า EA ที่อยู่รอดแบบนี้ครับผู้ชมนะครับคนที่อยู่รอดเนาะจะเป็นพวก prop trade หรือว่าคนที่เขาสร้าง high frequency trading ที่เป็น prop trade แบบเนี้ยที่อยู่ในธนาคารจริงๆอะนะครับคุณผู้ชมบริษัทลงทุนจริงๆอะนะครับเขาจะมีพอร์ตหลากหลาย ไม่ใช่ EA แค่ตัวเดียวนะครับแต่เป็นพอร์ตที่หลายกลยุทธ์ที่ใช้ทำงานร่วมกันนะครับ อย่างที่ 2 ก็คือพัฒนาต่อเนื่องนะครับทำการปรับปรุง optimize ตลาดตลอดเวลาตามสภาวะตลาดใหม่นะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าเป็นโมเดลของ quant trading หรือว่าประเภทที่เขาสร้าง EA อยู่แล้วครับผู้ชม มันต้องมีการปรับเรื่อยๆตลอดเวลา เหมือนกับอะไรครับผู้ชม เหมือนกับปู่วอร์เรนบัฟเฟตที่จะคอยปรับพอร์ตตลอดเวลา Passive Income อ่ะปู่ลงทุนระยะยาวก็จริง แต่ระหว่างทางมันจะมีการปรับพอร์ตไปเรื่อยๆ การทำ EA เนี่ยเหมือนกันเป๊ะครับผู้ชม คือ EA ที่เทรดได้ดีในตลาดตอนเนี้ยในอนาคตอีก 6 เดือน เกิดสงครามโลกอะไรแบบนี้ขึ้นมา เราก็ต้องปรับเปลี่ยนกลยุทธ์ให้มันเหมาะกับความผันผวนณช่วงนั้น แล้วก็อย่างที่ 3 ครับผู้ชม risk control ที่เข้มงวดนะครับ ก็คือไม่ปล่อยให้ดอดาวเกินนะครับ 10-15%แล้วก็อย่างที่ 4 ครับผม มีทีมผู้เชี่ยวชาญ ส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นทีม quant ทีมวิจัยประเภท hedge fund หรือว่าผู้จัดการกองทุน ไม่ใช่ขายทั่วไป เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณผู้ชม ตัวที่เขาอยู่รอดเนาะมันจะมีการสร้างทีม management ขึ้นมา แล้วคนที่เป็นคนบริหารครับผู้ชม ต้องคอย control แบบกึ่ง automate อะอย่างเช่นสมมติว่าเดือนนี้ใช้กลยุทธ์นี้ก็จริง แต่เดือนหน้าสตาร์ทไม่เหมือนเดิมแบบนี้ต้องมีคนคนหนึ่งมาคอยกึ่ง manual ให้มันว่าสลับตัวนี้ออกเอาตัวนี้มาแทนนะครับ อย่างเช่นของผมใช่ไหมครับ ผมจะมีท่าเทรดที่เป็น trend กับ sideway ถ้าเกิดว่า สภาพรวมมันเป็น sideway ใช่ไหมผมก็จะถอด setup trend ออก แล้วเอา setup sideway ใส่เข้าไป นะครับ อันนี้คือตัวอย่างของกรณีที่มันอยู่รอดเนาะเราต้องมีคนมา management มันครับผมว่าต้องสับเข้าสับออกตรงไหนสำหรับ EA แต่พอคุณผู้ชมซื้อ EA มาใช่ไหมคุณผู้ชมก็ไปเทรดเลยแบบนี้ก็เลยทำให้ ไม่ได้มีใครมา manage มัน พอร์ตก็เลยพัง บทเรียนสำหรับเทรดเดอร์นะครับที่เราต้องรู้ไว้นะครับว่าความคาดหวังที่สมจริงเนี่ยก็คืออย่าหวังให้ EA ตัวเดียวจะทำให้แบบรวยทั้งชีวิตนะครับ EA เป็นเครื่องมือช่วยไม่ใช่ทางลัด หากต้องการใช้งานจริงๆครับคุณผู้ชม อยากให้ทดสอบยาวๆหน่อยครับผม 6 เดือนถึง 12 เดือน เพื่อควบคุมความเสี่ยงเองนะครับ แล้วก็ต้องมีกลยุทธ์เผื่อเวลา EA ตายด้วย อย่าคิดว่า EA มันจะไม่ทำให้เราพอร์ตแตก ยิ่งแบบนี้คุณผู้ชม คือคนทำ EA เทรดเองยังไม่รอดแล้วมาเขียน EA อ่ะ EA ตัวนั้นคุณผู้ชมคิดว่ามันจะรอดเหรอครับ แล้วก็สัญญาณเตือนภัยครับคุณผู้ชมก็คือระวัง EA ที่ backtest สวยๆเกินจริงนะครับ 100% 1000% อย่างที่ผมบอกครับผมว่าถ้ามันได้ 100% 1000%แบบต่อเนื่องกันขนาดนั้นเนี่ยเอาไปขายให้ธนาคาร 60-70 ล้านดีกว่าไหมอ่ะเอามาขายให้เด็กที่อยู่ในกลุ่ม เทรด forex ทำไมอ่ะเด็กก็มีเงินแค่300เหรียญ100เหรียญบ้างอะไรบ้าง นะครับก็ตามนี้เนาะสำหรับเรื่องของบทเรียนครับผู้ชมว่าอยากให้ทดสอบยาวหน่อยนะครับส่วนใหญ่ครับผู้ชม คุณผู้ชมคิดว่าคนที่เขียน EA อ่ะทำให้ Trading Edge เป็นบวกกี่คนนะครับคือถ้าเกิดว่าเราเทรดใช่ไหมคุณผู้ชมถ้าคุณผู้ชมเทรดเนาะถ้า Trading Edge เนี่ยมันเป็นบวกนะครับถ้าทำให้ Edge เป็นบวกได้ด้วยการเทรดมือแล้วเรามาเขียน EA แบบนี้ EA มันจะรอดแต่ถ้าเกิดว่าเทรดด้วยมือแล้ว Edge ยังไม่บวกแบบนี้ นะครับ Edge คือค่า expectancy นะคุณผู้ชมคุณผู้ชมไป search ได้เนาะถ้าเกิดว่ามันไม่บวกแบบนี้ต่อให้ไปเขียน EA มันก็ไม่รอดเพราะว่าเทรดมือมันยังไม่รอดเลยสรุปครับ 90-95% เนี่ยไม่รอดในระยะยาวจากระบบการศึกษาอัตโนมัติทั่วโลกนะครับ EA ที่อยู่รอดเกิน 5 ปีนะครับเฉพาะระบบที่พัฒนาโดยผู้เชี่ยวชาญจริง เท่านั้นครับผมน้อยกว่า 1% ด้วยผมถึงบอกให้ผมว่าถ้ามันของดีจริงเอาไปขายธนาคารดีกว่าได้เงินเยอะได้หลายล้านด้วยคุณผู้ชมที่เดียวด้วยนะขายแล้วเกษียณได้เลยอะนะครับแต่นะครับก็ต้องเข้าใจความจริงครับผมว่าระวังเรื่องของการ ไม่โดนหลอกนะครับ เราจะโดนหลอกด้วยแพ็กเกจสวยๆเนาะนะครับสำหรับคุณผู้ชมที่เคยใช้ EA เนี่ยฝากรีวิวเพื่อนๆหน่อยนะครับผมว่าเราเคยเจอ EA ที่รอดเกิน 1 ปีไหมแล้วก็ประสบการณ์นะครับซื้อ EA มาแล้วเป็นยังไงบ้างรีวิวให้เพื่อนๆมือใหม่ฟังได้นะครับ จะได้แบบเป็นการเตือนได้ว่าโอเค อย่าไปเชื่ออะไรง่ายเกี่ยวกับ EA เนาะคุณผู้ชมที่เคยใช้ EA แล้วฝากรีวิวด้วยนะครับสำหรับคุณผู้ชมที่กำลังมองหาโบรกเกอร์อยู่นะครับเทรดอย่างเต่าเนี่ยใช้บัญชีของ IUX นะครับเรื่องของใบอนุญาตมีครบครันครับผมทั้ง ASIC แล้วก็ FSCA คะแนนรีวิวจาก WikiFX ครับผม 7.79 เต็ม 10 แล้วก็จาก Trust Finance เนี่ย 4.87 เต็ม 5 นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องความน่าเชื่อถือของโบรกเกอร์นั้นมีนะครับในส่วนของตัว IUX ครับผมแต่ก่อนเนี่ยผมใช้บัญชี Standard ตอนนี้ใช้บัญชี Pro ครับผม Standard เนี่ยฝากขั้นต่ำ10 ดอลลาร์แล้วก็ถอนขั้นต่ำ3ดอลลาร์ของ Pro ครับผมฝากขั้นต่ำ500ดอลลาร์แล้วก็ถอนขั้นต่ำ5ดอลลาร์เท่านั้นครับผมเรื่องของ swap ฟรี leverage สูงแล้วก็มี support คุยกับเราตลอด 24 ชั่วโมงนะครับเรื่องของการถอนครับผู้ชมถอนภายใน2ถึง10 นาที ปกติเวลาผมถอนผมจะถอนประมาณ4โมงเย็นถึง4ทุ่มประมาณนี้ครับช่วงนี้จะ2ถึง10 นาทีไม่เกินนี้สำหรับคุณผู้ชมที่กำลังหาโบรกเกอร์อยู่ฝาก IUX ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับ